ทหารคนหนึ่งโชคร้ายถูกจับกุมตัวไว้ เขาก้มหน้ายอมจำนนโดยไม่มีทางเลือก จากนั้นเขาถูกพาไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาพยายามยิ้มไว้ หวังว่าจะได้รับความเมตตา แต่แล้วทหารเวียดนามกลับสั่งให้เขานอนราบกับพื้น แล้วมัดมือมัดเท้าด้วยเชือก เขาขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแต่ไม่มีใครใส่ใจ ทหารกลับเอาเท้าเขาผูกไว้กับควาย แล้วลากเขาไปอย่างโหดร้าย เขาทำได้แค่พยายามดิ้นรนสุดกำลัง ไม่นานเขาก็หมดสติไป ทหารเวียดนามจึงจับเขาโยนลงบ่อน้ำเพื่อให้เขายังมีสติอยู่ ผ่านไปหลายวัน เขาถูกย้ายไปยังค่ายกักกันแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีนักโทษสงครามคนอื่นๆ อีกหลายคน ทุกคนดูผอมแห้งแทบเหลือแต่กระดูก ภาพนั้นทำให้เขาตั้งมั่นว่าจะต้องหนีไปให้ได้ เพื่อเอาชีวิตรอด เขาแอบซ่อนข้าวไว้ในป่า พอกลับมาถึงห้องขัง เขาก็คายข้าวออกมาแล้วเก็บไว้ วันหนึ่งเขาแกล้งทำทีไปคุยกับทหารยาม แล้วแอบขโมยตะปูมาได้หนึ่งตัว เขาใช้ตะปูนั้นเหลาให้แหลม แล้วดัดเป็นกุญแจ เมื่อทหารยามหลับเขาคายกุญแจออกมา แล้วค่อยๆ ไขโซ่ของนักโทษทุกคนจนหลุดหมด จากนั้นเขาไต่ขึ้นที่สูง ฉีกหลังคาหญ้าออก แล้วใช้กระจกสะท้อนแสงดูความเคลื่อนไหวภายนอก จนมั่นใจว่าไม่มีใครอยู่ พวกเขาค่อยๆ แงะรั้วไม้ไผ่จากด้านล่าง เขาเจออาวุธของทหารยามจึงขโมยมา แล้วแบ่งให้เพื่อนนักโทษ หลังจากนั้นพวกเขาร่วมกันยิงทหารเวียดนามที่เฝ้ายามอยู่ ก่อนจะหยิบของที่จำเป็น แล้วรีบหลบหนีเข้าไปในป่า ฝนตกลงมา เขากับเพื่อนๆ จึงหันหน้าขึ้นฟ้า อ้าปากดื่มน้ำฝน เมื่อหิว พวกเขาก็กินข้าวที่เคยแอบเก็บไว้ แต่ฝนตกหนักมากจนน้ำท่วม พวกเขาถูกพัดไปตามกระแสน้ำจึงต้องช่วยกันสร้างแพไม้ขึ้นมา แต่ยังไม่ทันไร พวกเขาก็เจอน้ำตกขนาดใหญ่ โชคดีที่พวกเขาช่วยกันปีนขึ้นฝั่งได้ แต่ของทุกอย่างกลับถูกน้ำพัดไปหมด ทันใดนั้นมีเฮลิคอปเตอร์ของอเมริกาบินผ่าน เขาตะโกนสุดเสียง แต่เฮลิคอปเตอร์กลับไม่หยุด เขายังไม่ยอมแพ้ จึงใช้ไม้แห้งมาถูกันจนเกิดไฟ แล้วจุดเผากระท่อมหญ้าให้เกิดควัน แต่พอเฮลิคอปเตอร์บินผ่านอีกครั้ง พวกเขากลับเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นศัตรู จึงยิงใส่เขาหมดหวังอย่างแท้จริง พวกเขาหิวมากถึงขนาดไปขออาหารจากเด็กผู้ชายคนหนึ่ง แต่ชาวบ้านกลับไม่เป็นมิตรไล่พวกเขาออกไป ทันใดนั้นเขาเห็นทหารเวียดนามอีกกลุ่ม เขารีบแอบเข้าไปในพุ่มไม้ แล้วรอจนทหารเดินผ่านไป จากนั้นจึงรีบวิ่งไปขุดมันมากิน ขณะนั้นเองมีเครื่องบินลำหนึ่งบินผ่านเหนือหัว เขารีบคว้าใบตองขึ้นมา แล้วโบกไปมาอย่างสุดแรง คราวนี้เครื่องบินเห็นเขาแล้วจริง ๆ ไม่นานเฮลิคอปเตอร์ก็บินเข้ามาแล้วค่อยๆ ลงจอด เขาดีใจสุดชีวิต เฮลิคอปเตอร์หย่อนเชือกลงมาให้เขา สุดท้ายแล้วเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจนได้ นี่คือหนังที่ทำจากเรื่องจริงสุดเศร้า